สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอพาร์ตเมนต์ที่เราเช่านะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆค่ะ ราคาประหยัดนะคะ ก็เราทำการ booking มาเรียบร้อยแล้ว ทางบริษัทนะคะ เขาก็จะส่งรหัสเป็นรหัสเปิดตู้เพื่อเอากุญแจไปทางอีเมลค่ะ เราก็นำรหัสตรงนั้นนะคะ มาเปิดรับกุญแจที่นี่จะไม่มี reception เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ หลังจากที่เราได้กุญแจมาแล้ว เขาก็จะมีหมายเลขบอกนะคะ ว่าเราอยู่ห้องไหนค่ะ เราก็เปิดเข้าไปตามหมายเลขห้องที่เขาแจ้งได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องเล็กๆนะคะ ที่เรามาเช่าอยู่ที่เบอร์ลินค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดค่ะ ก็มีฮีเตอร์นะคะ ทำความร้อนค่ะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็จะมีที่สำคัญก็มีที่ทำอาหารให้เราด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านสบายตานะคะ อันนี้ก็เป็นการเช็คความเรียบร้อยก่อนที่เราจะเข้าอยู่นะคะ ว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า สำหรับห้องที่เราอยู่นะคะ สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้ค่ะ แล้วก็สามารถเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นห้องเช่าเล็กๆที่ราคาประหยัดสำหรับคนที่อยากจะมาพักที่นี่นะคะ